Shopee Lazada และห้างชั้นนำหรือปรึกษาที่ร้านขายยาเพียวในบิ๊กซี โลตัส ฟาซิโน
แล้วมันเป็นหม่องตรงเขาไปปาร์ตี้ทั้งฝุ่นบ่
เออประมาณนั้นแหละ
เราไปยันโควิดบ่
ฮะ
เราไปยันโควิดบ่
จักแล้ว อ่าพี่น้องป้องไปมามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปวาน มาเอาแนวซุ่มตำเมียงตาหวานหวานไปไว้ทาตำเมียงสู้กิน อ่ะเปิดวงพี่น้องเปิดวง มาพอกับน้องนั่งหางเครื่องของเฮา ใส่สินเฮียนเฮียนเต้นงามงาม โยกสวยๆได้อลูกเด้อ
เรียนเชิญพี่น้องค่ะพี่น้องชาวบ้านสำโรงพัฒนา
เอายองยองยอง
พี่น้องชาวตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ห่วงมาบุญน้ำกันมาดี ถือว่าเป็นการทำบุญการทำบุญมหากฐิน
เต้นโซ่พี่น้องเต้นโซ่ อ่ะผู้หนาไปที่อย่าดึงนะคะจับได้อย่าดึงอย่าดึง
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ทางด้าน
เดี๋ยวน้องสิหัวสักกระเทียมนะคะ
คุณแม่บุญล้อมอยู่
อย่าดึงห่วย ห่วย
มือนี้ทางด้านทีมงานเจ้าภาพเฮาค่ะ
เฮ้ยเงินไหล
หัวเรือใหญ่ในการจัดการจัดงานมือนี้
อาถาไปก่อนได้อค่ะลูกค้าเด้อ
คุณแม่จิราพร
หมอลำขอเปิดวงก่อน
พร้อมกับลูกหลานและญาติพี่น้องเบิร์สุขสุขคนค่ะ
สวัสดีค่ะแม่พร อ่ะ
เจ้าน้ำกันค่ะพี่น้องเจ้า
ฝากด้วยค่ะแล้วฝากผู้บ้านหนาไปที่เมาแล้วก็อย่าอ่อนหัวนะคะ อย่าดึงหางเครื่องอย่าดึงหางเครื่องมันจะปิ้นทอง เฮ้ยเฮ้ย อันพะแนกจัดอันเครื่องค่ะจัดไปค่ะนี่สิมาเด้งอยู่นี่ ลูกค้าทั้งบ้านถาก่อนเด้อค่ะจักครู่ โอ้อยู่หน้าแก่ ซิดเก่าไอมิดโอ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ
ผู้ใดคือจังหวัดที่เก้าไอ้เมีย
จักแล้วก็สิเป็นลูกศิษย์ไอมิดดัง
เพียงดาวที่เปื้อนดิน
แม่นบอกสิคุณคุณอยู่เนาะ
ทีมงานเจ้าภาพเรียนเชิญด้านหน้ารถแห่เลยนะคะเด้
ว่าจาก สงสัยเขาไปบ่ทัน
อ ผู้แต่งตัวโกโก้ใส่กระโปรง
นี่มันเป็นการใส่เสน่ห์ปลายจังหวะพี่น้องเพื่อจะให้การตำเมียงเรามีรสกลมๆและกระแสเป็นพิเศษ ผู้ใดสร้างตำเมียง กับร้านหมอลำตำเมียงบ่เคยผิดหวังจักเทื่อพี่น้อง ในเรื่องของความสะ <laughs> ถามไปก่อน
แซ่บนะแซ่บอยู่ลูกค้าว่า
แซ่บอยู่
แซ่บนะแซ่บอยู่แต่ซาโพด แต่กระทาคือเก่าพอลูกค้าอยาก
แม่นถ่ายพี่กาลูกค้าอยาก โดยเฉพาะเทศบาลก็โรงพยาบาล สั่งดูดู สั่งสั่งจนไม่ค่าเกรงใจที่จะตำให้
กับพี่น้องซอยสอง เออพี่น้องซอยหาเขาไปใส่เงินเดือนเนี่ย
มีเดียมเดียม ซ้ายมา
แม่เฮีย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย โควิดก็สร้างโควิด
เออ
วัคซีนก็สร้างวัคซีน
ใส่ผงชูรสเด้อ
โอ้ใส่ผู้สู้
ใส่ผงชูรสเด้อผมมันเป็นรสดี เป็นห่วง
คุณแน่ๆอยู่มาหลายปี
อย่าลูกค้าเสียโพด
ว้าเอาละบ้านี้ ว่าที่ใส่อันผงชูรสช้อนเครื่องปลาใส่ไปซี่ซ้อนสวัสดีครับน้องชายพี่ออส น้องน้องชายพี่ออสบ้านท่าไคร่บึงกาฬอ้อสวัสดีจ้า ฮะฮะฮะ
เอ๊ะตอนนั้นเขาไปตอนนั้นเขาไปบ้านพี่ออนอันน้องคนที่บ้านอยู่บ่
จังหวะก็ เห็นหลายคนก็ก็บ่แน่ใจ
เนาะ
สวัสดีค่ะพระเอก ตอนนี้เขากำลังเปิดวงพระเอกกันวงหมาวอ
พระเอกไหน พระเอกเฮตาเอกแน่ๆพระเอกเฮตาเอกแน่
ฮะฮะฮะ ถ่าไปก่อนนะคะ ถ้าอยากให้มันแสบนัวทางขานะคะลูกค่ะ โอ้ยมันขึ้นหลายแต่นอกบอกพี่ขออนุญาตตำบักพี่ข้างล่างค่ะไม่งั้นมันสิขู
ค่ะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรักษาความสงบให้พี่ให้น้องพี่น้องบ้านเฮาน้ำกันละกันเนาะค่ะเนาะ
นะคะ
ยกยกบอลใส่เลยค่ะช่วงแรกๆฝากตอนพี่น้องซากก่อน
ย่องไปย่องไปย่องไป
มวนเซนหัวแซวน้ำกันค่ะเอาบุญน้ำกันพี่น้อง
ให้ยอกบักพริก
แต่เพื่อนว่าบุญตรงนี้บ่มีไผมาแจกบ่ฮอนแดกของใดถือไปดอกค่ะ
โอ้ยของตา
การคือจังเขากินเขาเขากินแล้วเขาอิบ บ่หักเขา
มันบ่ไปอินต้องเขาดันผู้บ่กิน
ทองเขาคงผู้บ่เก็บซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
อีหยัง มาเอาคนไข้โควิดไปดูแลซอยเนี่ยพะนะ
เรา
ว้าว
เกิดมาเป็นคนแล้ว
ท่านพี่ก็อ้างค่ะบ่เอาค่ะ
ให้คุณมีคุณงามความดีไปละลายค่ะยามเขาตายจะได้เป็นทุน
เอาแต่เงินมานั่น
พี่คะ พี่คะซอยตำเลยค่ะพี่คะ
ตอบสนองภายหน้า
เอาเอาแต่เงิน
พี่คะ
ให้เป็นผู้เสียสละให้
มาค่ะ เอาแต่เงินมาค่ะ
ให้ เข้ามาให้อภัยค่ะ
เงินเอาอยู่โควิดเปล่า
ขอโทษโปรดระวังละให้ได้ใจนั่นใจเทียบซักกันละกันนะคะ ต่อไว้เองสักทีมงานค่ะทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิกธนพลซาวค่ะ